Hi from Italy. Oh, hi. Ciao. Ciao. Hello from Jordan. How's your day now? Yeah, my day is good. I woke up so early today. Actually, every day. Because I have to walk my dog and work out. ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็คงเป็นลาบูบูกับโกโจนะฮะ I miss you too. Where are you from? You ask real ไหม <sighs> อยากรู้ว่าเวลาที่เราไลฟ์ TikTok อ่ะ มันขึ้นแจ้งเตือนปะ อยากรู้อะ ไม่แจ้งครับ อ๋อ นี่ก็ดีนะ My God, you Thai so good. You ask real? You ask real ไหมอะฮะ นอนดึกไม่ดึกนะฮะ ห้าทุ่มเอง ปกติแล้วผมมาไลฟ์ดึกกว่านี้ ตีหนึ่งตีสองเงี้ย ใครทันก็โชคดีนะ ใครไม่ทันก็ เอออาจจะต้อง ทำใจฮะ สวัสดีครับ Is your hand okay? Yeah, my hand is okay now. I can dance. Oh, wait, what happened? You dance so good. Thank you. Thank you. พี่ปอนเล่นซีรีส์อีกไหมไม่ไม่ได้ไม่น่าได้เล่นนะครับ ก็ต้องกลับไปเรียนนะฮะ เปิดเทอมอาทิตย์หน้าแล้วนะทุกคน ผมอาจจะต้องไปโฟกัสนะครับผมในการที่ ต้องเรียนให้จบอะฮะ พรุ่งนี้ทำอะไร พรุ่งนี้พาคุณยายไปหาหมอครับ Where's Parker? Parker's downstairs. สร้างหัวใจอ่ะอ่าอ่าอ่า เซอร์เอาไปเลย ตื่นเต้นแทนพี่บอลจะเปิดเทอมแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันอยากเรียนให้จบอ่ะ มาลามางานรับปริญญากันด้วยนะ อีกสองปีอ่ะ หวังว่าทุกคนจะยังอยู่ด้วยกันนะ Good night. Why you don't sleep? Because I miss you guys. That's why I decided to live. โอเคไหมคะ หาเมนไทยเจอไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอ้ so many interfans here. Hmm. But I like it. What time there? Hmm. I don't know what time it is, it is, but it's my time. I don't know what time is it, but it's my time. อ๋อกำลังอ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่า มันเลื่อนเร็วมากเลยผมอ่านไม่ทันไม่ใช่หรอก คือแบบมัน เฮ้ยคือที่เห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ เห็นเห็นเพิร์ทชอบแซวอะแต่จริงๆแล้ว เอ่ออ่านคอมเมนต์ไม่ทันเฉยมันเร็วเกินอะ ในหนึ่งอาทิตย์มีวันที่กินตามใจปากไหมคะโอ้เป็นคำถามที่ดีมากในที่สุดก็มีเรื่องให้พูดเยอะแล้ว ไม่เลยครับผม ผมเขาเรียกว่าอะไรอะผมผมก็ผมก็ไม่ได้กินเคร่งมากหรอกแต่ว่าผมพยายามออกกำลังกายเป็นหลักมากกว่า คือช่วงนี้ก็จริงจังมากกว่าเดิมไม่รู้ทำไมอะ อืมแต่ว่าคือรู้สึกว่า พอมันดีแล้วมันก็อยากให้มันดีขึ้นอีก กางเกงภูวินเป็นไงบ้าง ก็เป็นกางเกงอะครับ พรุ่งนี้ไปลอยกระทงไหมเนี่ยถามบ่อยจังอยากชวนไปลอยด้วยใช่ไหม แต่เดี๋ยวพอไปลอยกระทงด้วยนี่ไม่ได้ลอยนะเห็นกระทงสั่นอยู่อะ Thank you for the night glass. Nice glass. ตกลงเสื้อช็อปใส่ได้ไหมยังไม่ได้ลองเลยครับ แต่ค่อยลองวันนั้นทีเดียวเลย อืม Is Parker sleeping? Yes. ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำชาหรืออะไรเนี่ย อยากให้มีงานคู่พาร์เกอร์จังเอออยากก็ รอน้องโตก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็น่าจะกำลังแบบโตขึ้นเยอะมากเลย พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนนะฮะ ภูวินเจอพาร์เกอร์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละฮะ ไลฟ์ทุกวันได้ไหมครับไม่ได้อะเดี๋ยวเบื่อ หมายถึงเดี๋ยวคนทุกคนเบื่อผมอะ นานๆทีเดียวช่วงไหนที่แบบไม่มีงานไลฟ์หรือแบบว่าอะไรที่ต้องเห็นหน้ากันผ่านผ่านไลฟ์ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วกัน ดูได้ทุกวันนี้เบื่อขี้โม้เนี่ยอืม Diet tips, please. อืม You have to exercise a lot if you want to like having a good diet for me, I think. Exercise every day. คือผมบอกนะวันนี้ผมจะไม่ไม่แบบ ไม่แกล้งทุกคนนะเอาง่ายๆผมคิดไว้แล้ววันนี้ผมจะไม่ปิดไลฟ์แบบอย่างนั้น เพราะว่าคือมันแบบ มันทำให้ทุกคนแบบ เคืองผมใช่ไหมล่ะที่ผมปิดไลฟ์แบบนั้นอะเพราะฉะนั้นแล้ว วันเนี้ยผมจะไม่ทำแบบนั้นครับ